สวัสดีจ้าพี่น้องกินข้าวกับหนิง Channel มาแล้วจ้า มื้อนี้หนิงได้ตำกุ้งสุกค่ะพี่น้องตำตำลาวกุ้งสุกนะคะ เออก็มีข้าวปุ้นนำนะคะพี่น้องผักบ่มีจ้ะมีแต่บักแตงเบิ่งบักแตงร้านนี้ให้มาเป็นตาเอาแมะใส่ตาดีเนาะพี่น้องเป็นตามากหน้าดีคือจั่งเฮ็ดบางๆแปะๆซะ <laughs> แล้วก็มีข้าวเหนียวนะทุกคนมีข้าวเหนียวจ้ะมามาจ้ะมากินกันเลยอืมเริ่มจากอะไรก่อน เริ่มจากซิมตำบักหุ่งก่อนเนาะพี่น้องอืมอืมแซ่บเริ่มจากกุ้งตัวนี้ก่อนกันนะคือจั่งน้องอยากให้กินก่อนนี่แหละอืมอืมแซ่บเราต้องเอาข้าวเหนียวรองท้องนำพี่น้อง มันจั่งบ่แสบท้องนะจ๊ะอืมปกติ เป็นคนบ่กินมะเขือเทศนำส้มตำเดะพี่น้อง แต่ว่าเทื่อนี้อยากลองเบิ่ง มันเป็นอวบๆแหมจ้ะเป็นตาแซ่บอืม อืม จุ่งจุ่งจุ่ง โอ้ เดี๋ยวหัวมันเขาจะหม่างที่หลัง หม่างหัวกุ้ง คลิปนี้หนิงอัดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะทุกคน ปัจจุบันนี้แหละ เมื่อวานนี้ป่าตองนะคะ เมื่อวานวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเนาะ ป่าตองได้ทำการ เจ้าหน้าที่ป่าตองได้ทำการซ้อมใหญ่ ซ้อมเสมือนจริง รับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ สึนามินะคะ ทุกคน เพราะว่ามีคำเตือนเรื่องแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรอันดามันนะคะทุกคน แน่นอนว่า ห้าหก จังหวัดทางภาคใต้นี่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะ เต็มๆเลย หนึ่งในนั้นคือป่าตองภูเก็ตนะคะ หาดป่าตอง หาดกะลิม หาดกำมะลา ทุกหาดที่ภูเก็ตนี่แหละ คือรับเต็มๆเลย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะทุกคน อันนี้พูดเผื่อไว้ พูดถึงว่า แต่มันมีคำเตือนออกมาเนาะจ้ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ละเลยนะคะ เพิ่นก็บ่ได้มองข้าม เพิ่นก็ซ้อม ซ้อมใหญ่ซ้อมเสมือนจริงเลยค่ะ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง สิบ่ได้เมือบ้านซะก่อนบ่จ้ะ หลบบ้านก่อนแล้วหลาว อืม เราก็ฟังข่าวนะคะ คอยติดตามข่าว ฟัง ฟังข่าวอยู่เสมอ บ่ละเลยแล้วก็บ่อยู่ในความประมาทนะคะ เรื่องของธรรมชาตินี่อิหยังก็เกิดขึ้นได้เสมอ มันมักสิเกิดในยามที่เราเผลอด้วยซ้ำไป อืม อืม จั่งใดก็ให้กินตำบักหุ่งซะก่อนเถาะ เมือกินตำบักหุ่งอยู่บ้านบ่พี่น้อง เทิง อั่น ลอบวางระเบิดพี่น้อง อยู่ airport นะคะ แล้วก็อยู่ หาดป่าตอง มื้อนั้นสองสามมื้อคืนหลังนะคะ แล้วก็อยู่ อั่น จุดชมวิวแหลมพรหมเทพค่ะ สร้างสถานการณ์นะคะพี่น้อง จั่งแม่น บ่มีแนวเฮ็ดคักซะเนาะ อือ นักท่องเที่ยวหายหมดเลย อืม ตอนเนี้ยเขาก็ย้านเนาะ เขาก็ save ชีวิตเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ไผล่ะสิมา เที่ยวมา เล่นถ้าเป็นจั่งซี้ จั่งใดก็อย่าลืมเตรียมพร้อมนะคะพี่น้อง กระเป๋ายังชีพนะ สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ ถ้ามีโอกาส ได้เบิ่งคลิปนี้หรือว่า มีความรู้เรื่องการเตรียมกระเป๋ายังชีพอยู่แล้วก็ให้เฮ็ดเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่ต้องรอ กระเป๋าเป้ยังชีพนะคะ ในนั้นก็จะมี น้ำดื่มเนาะ น้ำดื่ม อาหารแห้งขนมปังอย่างนี้เนาะทุกคน ยารักษาโรค ยา ยาที่จำเป็นต้องใช้นะ ทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้งนะคะ เตรียมไว้ ไฟฉาย อืม อิหยังอีกที่เจ้าของคิดว่าจำเป็นที่ต้องได้ใช้น่ะ ยัดลงไปเลยค่ะพี่น้อง เตรียมไว้นะคะ ไม่เสียหาย เผื่อฉุกเฉินจริงๆ หิ้วกระเป๋าสะพายเป้ได้นะคะ ไปเลยค่ะ เตรียมตัว แล้วก็ รอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะคะ power bank นะคะ เตรียมไว้ รับรองว่า ถ้าเหตุการณ์นั้นเกิด มันเกิดขึ้นจริงๆ ไฟฟ้าและน้ำประปาไม่มีแน่นอน ถุงพลาสติกนะคะ ถุงขยะอย่างเงี้ย เตรียมไว้สำหรับ ฉุกเฉินนะคะทุกคน โอเคทุกคน จุ้งตัวสุดท้ายแล้วจ้ะ อืม อื จั่งใดก็ให้ได้กินตำบักหุ่งแซ่บๆซะก่อนเถาะ เนาะพี่น้อง อืม เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้องมื้อนี้ กุ้งหมดแล้ว เดี๋ยวไปเล็มข้าวปุ้นหลังไมค์นะคะพี่น้อง ขอบคุณที่ที่ติดตามรับชมคลิปของหนิงนะคะ ทุกคนจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้หนิงนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง พบกันคลิปใหม่มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า